ปิดเบรกหน่อยพี่ปิดเบรกหน่อยปลาจริงปลา เอาแล้วครับนี่ครับโดนของใหญ่แล้ว ปิดเบรกหน่อยพี่เออ งัดช้าๆสายเหนียวไปสายแน่นไหม เออ เอองัดขึ้นมา เนิบเนิบ เอออย่ากระชาก
มาแล้ว
เอ้ยเอ้ย
มาแล้วเริ่มมาแล้ว
เอ้ยวันนี้พี่กูโดนแล้วเว้ย เอ้ย เอ้ย
อ่ายอมแล้วนะหมดแล้ว
ยอมละเออ
ยอมแล้ว
เอออันนั้นเนี่ยเล่นมานั้นเนี่ยเรื่อยๆมานั้นเนี่ย เอ้ยโดนแล้วครับ
เอาโก้ทับไปดีกว่าเพื่อนโก้ทับ
ครับเออ มาแล้วครับผมมาแล้วครับผม วันนี้ ยอมละยอมละยอมละ
มาแล้วมาแล้ว
ยอมละยอมละ เอาเออขอใหญ่นะอันนี้ อืมค่อยๆพี่ค่อยๆใจเย็น เรื่อยอืม อืม อืมนี่ครับผม บรรยากาศดีครับวันนี้ อากาศดีใช้ได้ครับผม เอาได้
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วหมดแล้วนะ
อืม อืม
หมดแรงแล้ว
ยอมแล้วนะ ยอมแล้ว ดอกแดงไหมอ่ะ หน้าเหมือนดอกแดงจริง
หน้าเก่ากันปะวะ
โอ้
ตามองมันวิ่งเร็วนะตามองมันวิ่งเร็วนะแต่
เออใช่
ตามองเท้ามันวิ่งเร็วนี่ถ้าวิ่งช้าๆน่าจะเก่า
อุ้ย มาลุ้นกันครับดอกแดงหรือเปล่าครับผม ถ้าดอกแดงก็เตะปากมันนี่ อืมยอมยอม ยอมไหมยอมไหม อืม
ยอมแล้วโอ้
อืมโอ้เยี่ยมเลย
ไม่แล้ว ยังไม่โยก
ขนาดคันแข็งก็นั่น
ยังไม่โยก
ค่อยๆพี่ค่อยๆเออ เรื่อยๆไหมพี่ ค่อยๆใจเย็น
ไม่โยก
มัน ไม่ติดหินแล้วใจเย็น
ว่าน่าจะเก่าเลย
เดี๋ยวกิบเกิบมันอ่อนแอ เอาเอานั้นวางหน่อยเอานั้นคล้องไว้หน่อยเดี๋ยว เออนี่ โอ้ไม่ ฮะ จริงเหรอถ้ามงนี่วิ่งนะ
นี่ถ้ามองวิ่งนะ
วิ่งยาวนะเหมือนกันนะมงอะ มันต้องมีวิ่งยาวสักรอบสองรอบไป ไม่รู้อะไรอะ
ถ้ามองวิ่งปื๊ดไปนะ ถ้ามองมันวิ่ง
โอ้ยสามนาทีครับสามนาทีแล้ว อ๋อ น้ำสี่สิบเมตร ตรงเนี้ย
มงจริงมงจริงไป
ภูเขาโอ้ยมงมงอะไรนั่นมงพร้าว เตอหลังเตอหลังค่อยๆมงพร้าวครับมงพร้าว เตอดี เล็กดีๆไม่ต้องรีบ ตึกเด้อ อืมว้าฮ่า
มาแล้ว
สุดยอดครับสุดยอดครับโอ้โหโอ้โหสุดยอด
เบาตัวทับเตียงเบา ตัวทับ